โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับ เอส ซี Junior นะคะ
เอฟซี สาค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในรถ มิว เอ็กซ์ เนาะพี่สา เราจะมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องอะไรดีคะวันนี้
ใช่ค่ะ อ่าวันนี้เราจะมาประชาสัมพันธ์งานทดลองขับ Isuzu Mu X นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นไหนด้วย
แล้วก็รุ่น อ่าสี่ประตูนะคะ หรือว่ากระบะของเรานั่นเอง อย่างกระบะของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ทดลองขับรับอันนี้ทันทีเลยค่ะ ชุดแอลกอฮอล์แล้วก็แมส
อ่าเป็นอะไรเอ่ย อ่าแมสกับแอลกอฮอล์นะคะ
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูใช่ค่ะ จะเป็นแมส limited นะคะ
เป็นรุ่นพิเศษนะคะจำนวนจำกัดนะคะอ่า
นี่ค่ะใช่ แล้วถ้าเป็น มิว เอ็กซ์ ล่ะคะพี่สา
ถ้าเป็น มิวเอ็กซ์ แถมแทนตัวนี้เล
เสื้อยืดอีซูซุ
ยเสื้อยืดสวยๆ เป็นรุ่นพิเศษสุดนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจมาทดลองขับรับกันไปเลยนะคะ
ใช่
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สะดวกมาทดลองขับมาได้เลยนะคะ กับโชว์รูมของเรา Isuzu มหานครสาขาอ้อมน้อยนะคะ เพชรเกษม หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ มาได้เลยทุกวันนะคะ มีเซลล์คอยดูแลบริการอยู่ทุกวันนะคะ
ใช่ ค่ะ ของเราเนี่ยเปิดทุกวันเลยนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง หนึ่งทุ่มไปเลยค่ะ ลูกค้าสะดวกเลิกงานช่วงไหน ก็สามารถแวะเข้ามาหาเราช่วงเลิกงานได้นะคะ ส่วนกิจกรรมทดลองขับของเราเนี่ย ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเลย
อ่าสิ้นเดือนกันเลยนะคะ ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ค่ะ
ใช่ค่ะ ของนี่ของเรานี่มีจำนวนจำกัดเนาะ
ใช่ค่ะ สวยๆ รับไปเลยนะคะ
ใช่ ค่ะมา
แล้วเผื่อมาสอบถามโปรโมชั่นรถก็มีนะคะ ไม่ใช่เฉพาะทดลองขับนะคะ เรามีโปรโมชั่นของรถแต่ละรุ่นให้ด้วยค่ะ
ใช่ ใช่อย่างแคปเนี่ยเริ่มต้นดาวเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่สา
อ่าใช่ค่ะ แคปดาวเริ่มต้น
ใช่
หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สี่ประตูดาวเริ่มต้น สองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ
ใช่หรือว่าจะเป็น มิว เอ็กซ์ ของเราเนี่ยดาวเริ่มต้น
อืม
ห้าหมื่นเก้าพัน เองค่ะ
ใช่ค่ะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ
ใช
ออปชั่นค่รบๆ สวยๆ แบบนี้ค่ะ
แบบนี้เลย
มามาดูได้เลยนะคะ
อ่า เรามาดูภายในกันเลยนะคะ นี่คือให้ดูแบบเรียวๆเลยว่าภายในของเรากว้างขวางแค่ไหนเนาะ
อ่า ใช่ค่ะ สะดวกสบายนะคะ นั่งสะดวกสบายภายในมีออป่ชั่นครบนะคะ
ใช ใช่ค่ะ แล้วก็ดาว ห้าหมื่นเก้าพัน ไม่แพงค่ะพี่สา
ใช่ค่ะ ห้าหมื่นเก้าพัน ได้อะไรบ้างคะน้องจูเนียร์
โอ้ ห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยได้ครบไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งล้อแม็กอะไรอย่างนี้เราจัดเต็มให้เลยค่ะพี่สา
ใช่ค่ะล้อ
ลูกค้านี่สงสัยว่า ห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยออกได้จริงไหมออกได้จริงนะคะ เราทำผ่านไปหลายเคสแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ทักมาสอบถามได้นะคะ ในเพจของเราจะมีแอดมินคอย่
ใช
ดูแลบริการแล้วก็ให้คำตอบลูกค้าตลอด
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ใช่ ส่วนลายล้อแม็กเนี่ยเราก็สามารถลูกค้าก็สามารถเลือกได้เนาะว่าจะเอาลายแบบนี้สีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะหรือว่า
อ่า
มิว เอ็กซ์ ของเรานะคะ ก็มีโปรโมชั่นพิเศษอีกมากมาย
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากสอบถามเพิ่มเติมทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ที่
ใช่ค่ะ
Isuzuมหานครสาขาอ้อมน้อยของเรารีบมาทดลองขับกันเยอะๆนะคะ
ค่ะนี่มานะคะ มีของแจกอยู่นะคะ แล้วพบกันนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ยสวัสดีค่ะ
เดินไม่ถึงไม่สามนาทีอะ